ที่มันเป็นวันของฉัน
คนนี้น่ะเหรอที่ช่วยชีวิตฉันไว้
ครับท่าน
ยังหนุ่มยังแน่นนะ ชื่ออะไร
ชื่อสายลมครับ
อืม ชื่อแปลกดี ขับเรืออยู่แถวนี้เหรอ
ผมจะมาเฉพาะเวลาที่คนไม่พอนะฮะ
สายลมนี่นะครับเขาขับเรือได้ดีเกือบทุกชนิดเลยแหละครับ
แต่อาชีพจริงๆของเธอคือประมง
ใช่ เหมือนพ่อผม
เป็นลูกชายเดินตามรอยของพ่อ ดีจริงๆ ฉันภูมิใจแทนพ่อของเธอด้วย ขอบใจมากนะที่เธอช่วยชีวิตฉันไว้ คราวหน้าคราวหลังมีอะไรก็มาหาชาญชัยเขาจะช่วยเธอทุกอย่าง อ่ะแล้วนี่สำหรับน้ำใจของเธอ ที่มีให้กับฉัน
กลับไปสิ ท่านสั่งให้
ขอบคุณครับ แต่ผมคงรับไว้ไม่ได้
มันน้อยไปเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น ที่ผมช่วยท่านเนี่ย เพราะผมเห็นว่าท่านกำลังเดือดร้อน ไม่ได้ช่วยเพราะหวังเงินหรือสิ่งตอบแทนอย่างอื่น
เธอคิดอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ครับ แม่ผมสอนไว้อย่างนั้นเสมอ
มันก็จริง เงินไม่ได้มีความหมายสำหรับชีวิตเสมอไป ฉันเคยได้ยินคนบอกกับฉันแบบนั้นเหมือนกันนะ นั่นไง คนที่ฉันพูดถึงมาพอดี
พี่ฟ้า
อ้าวลม
<laughs> เออมันจะช่างบังเอิญอะไรอย่างนี้นะคนที่เคยช่วยชีวิตฉันไว้ถึงสองครั้ง กลับมาเป็นพี่น้องกัน นี่ สงสัยว่าชาติที่แล้วเนี่ยเราควรจะทำบุญร่วมกัน ชาตินี้เธอสองคนเลยกลับมาช่วยชีวิตฉันไว้ ขอบใจมากอ่ะมานั่งสินั่งนะ นะสินั่งนี่ละ ไม่น่าละเมื่อตอนที่ฉันให้เงินเธอทั้งสองคน เธอสองคนพูดกัน เหมือนกันไม่ผิดเลยนะ ไหนๆเรื่องก็มาถึงแบบนี้แล้วนะ เมื่อเธอไม่ยอมรับเงิน ฉันก็จะขอตอบแทนเธอด้วยการจัดเลี้ยงอาหารค่ำให้เธอ ตกลงเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เลยก็แล้วกันนะ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะท่าน
อืมอย่าปฏิเสธฉันเลยฟ้าใสสายลมด้วย อืมไหนๆเธอสองคนพี่น้องจะมาแล้ว ทำไมไม่เชิญคุณพ่อคุณแม่เธอมาด้วยล่ะ ฉันอยากจะรู้จักคนที่เลี้ยงลูกได้ดีขนาดนี้จัง อ่ะ คุณชาญชัยช่วยจัดการให้ตามนี้ด้วยนะ
ครับท่าน
อืม เธอมาก็ดีแล้วนะ ฉันมีเรื่องอยากจะให้ช่วยหน่อย
เรื่องอะไรล่ะคะ
พรุ่งนี้ฉันจะจัดเลี้ยง ครอบครัวของหนูฟ้า เธอช่วยดูแลเรื่องของอาหารการกินแล้วก็สถานที่ฉันด้วยนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ถึงกับต้องกินข้าวเย็นด้วยกันเลยเหรอคะ
เขาช่วยชีวิตฉันไว้ แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ เอาล่ะถ้าเธอไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร ฉันจะให้ชาญชัยเขาดูแลทั้งหมดนะ
เออ ถ้าเป็นความต้องการของคุณ พาจะไม่สะดวกได้ยังไงล่ะคะ พรุ่งนี้พาจะจัดการทุกอย่างให้เองค่ะ
ขอบใจ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
อ้าวลูก ทำไมวันนี้กลับมาพร้อมกันได้ล่ะจ๊ะ
พอดีเจ้านายของพี่ฟ้าเขาเรียกลมขึ้นไปพบท่าน แล้วลมก็เจอกับพี่ฟ้าที่นั่นก็เลยกลับมาพร้อมกัน พ่อกับแม่รู้ไหม เจ้านายของพี่ฟ้า ท่านจะเลี้ยงขอบคุณลมกับพี่ฟ้าด้วย
เลี้ยงขอบคุณเหรอ แล้วแล้วทำไมเขาต้องเลี้ยงขอบคุณเองกับฟ้าด้วยล่ะฮะ
คือ ท่านบอกว่า เราสองคนช่วยชีวิตท่านไว้จ้ะ แล้วพอท่านรู้ว่าเราสองคนเป็นพี่น้องกันท่านก็เลยชอบใจใหญ่เลยจ้ะก็เลยจะจัดงานเลี้ยงแล้วก็เชิญพ่อกับแม่ไปด้วยจ้ะ
ครับ
เหรอจ๊ะ ท่านใจดีจังเลยอ่ะ
นี่พี่ฟ้าเขาซื้อชุดมาให้พ่อกับแม่ใหม่ด้วยนะ เอาไว้ใส่ไปงานนี้โดยเฉพาะ
คือว่าฟ้าเห็นว่าพ่อกับแม่ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่มานานแล้วอะฟ้าก็เลยซื้อมาให้ <laughs> นี่จ้ะนี่ของแม่จ้ะ สวยไหมจ๊ะชอบไหม
โอ้ย สวยจ้ะ สวยมากเลยแม่ชอบนะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องซื้อก็ได้นะลูกมันเปลืองอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่จะได้สวยๆพ่อจ๋าและนี่ก็ของพ่อจ้ะ นี่พ่อลองไปใส่ดูนะจ๊ะรับรองเลยจ้ะว่าพ่อต้องดูดีมากๆเลยนะจ๊ะ
ไม่เอา ฉันไม่ไปไอ้งานเลี้ยงพวกนี้นะฉันไม่ไป
พ่อพี่เงินทำไมทำอย่างนี้ล่ะพี่
ก็ฉันไม่ชอบนี่ ไอ้พวกเศรษฐีหัวร่ำหัวรวยนั่นน่ะทำไมฉันต้องไปแห่แหนกับพวกมันด้วยเรา
พ่อ เขาแค่อยากจะเลี้ยงขอบคุณเราเท่านั้นเอง
เฮ้ย
ถ้าเราไม่ไปอ่ะมันจะดูไม่ดีนะพี่เงิน
นี่เธอไปเห็นดีเห็นงามกับพวกเขาด้วยเหรอนั่นน่ะ พ่อไม่ไปยังไงพ่อก็ไม่ไปไม่ไปฉันไม่ไป
พ่อ พ่อจ๋า ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฟ้าจะไปบอกท่านนะจ๊ะว่าพวกเราจะไม่ไปกัน นะจ๊ะเดี๋ยวฟ้าไปบอกท่านเอง
ลูก แต่ถ้าเราไม่ไปอ่ะมันจะดูว่าเป็นการเสียมารยาทนะลูกนะ เอางี้ละกัน เดี๋ยวแม่จะลองพูดกับพ่อเขาเอง พี่เงิน นี่พี่เงิน ท่านอุตส่าห์ให้ลูกมาชวนน่ะ พี่อย่าทำให้ลูกลำบากใจเลยนะจ๊ะ
ไข่มุก ทำไมเธอไม่คิดถึงใจฉันบ้างอะว่าฉันจะลำบากใจไหมอะฮะ
แล้วทำไมพี่ต้องลำบากใจด้วยล่ะ ก็ลมบอกแล้วไงว่าท่านแค่ชวนไปกินข้าวเพื่อเลี้ยงขอบคุณเท่านั้นเอง
เธอไม่เข้าใจเธอไม่ต้องพูดหรอกนะยังไงฉันก็ไม่ไป
งั้นก็ตามใจพี่ละกัน ถ้าพี่ไม่ไปฉันไปกับลูกเองก็ได้
ไข่มุก ไข่มุกไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ ฉันไม่ไปเธอก็ต้องไม่ไป
อะไรกันเนี่ยพี่เงิน แล้วทำไมฉันต้องไม่ไปตามพี่ด้วยล่ะ
โอ้โหนี่ เฮ้ยเธออยากไปนักเหรอเธอเห็นข้าวของคนรวยนี่มันวิเศษวิโสน่ากินข้าวบ้านเราใช่ไหมเฮ้ยใช่ไหม
กันนี่ พี่ไม่มีเหตุผลเลยนะ ฉันจะไม่พูดเรื่องนี้กับพี่อีกแล้ว ฉันเห็นว่ามันควรไป ฉันก็จะไป
ไข่มุก ไข่มุกอย่าไปไข่มุก โอ้ยเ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 อ้ย เธอไม่มีวันเข้าใจหรอกไข่มุก ไม่มีวันหรอก